Alchemy Emperor of the Divine Dao ตอนที่ 2319 เลือดของบรรพบุรุษกษัตริย์ เผยแพร่โดย dunovel.com ตอนที่ 2319 เลือดของบรรพบุรุษกษัตริย์ เมืองอื่นคงไม่คึกคักเท่านี้แน่ คนเยอะจนแน่นขนาดผู้ฝึกฝนทุกรูปร่างและขนาดสามารถพบเห็นได้ทุกที่ มีสมาชิกจากหลากหลายเผ่าพันธุ์ ทั้งแข็งแรงและอ่อนแอชายและหญิง แก่กว่าและอ่อนกว่าวัย ทุกคนอยากรู้อยากเห็นมากเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ ทำไมคนจำนวนมากมาที่นี่ พวกเขาสอบถามบางอย่างเมื่อปรากฏว่าการประมูลจะจัดขึ้นที่นี่ในไม่ช้า และสมบัติล้ำค่าที่สุดจะปรากฏในการประมูล มันคือขวดเลือดจากบรรพกษัตริย์ และขวดที่มาถึงดอกบัวที่ 14 ในตอนนั้น เมื่อพวกเขาได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ตื่นเต้นอย่างมาก สิ่งใดที่เป็นของราชาสวรรค์ย่อมเป็นสมบัติ ความจริงแล้วเขาเทียบเท่ากับโอสถสวรรค์ที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่ไม่มีใครสามารถเก็บเกี่ยวเขาได้และถ้ามีใครถามว่าส่วนใดของสมุนไพรอันยิ่งใหญ่ที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์นี้มีค่ามากที่สุด แน่นอนว่าต้องเป็นแก่นแท้ของเลือดของเขาอย่างแน่นอน สิ่งที่เกิดขึ้นในการประมูลครั้งนี้เป็นเพียงเลือดของ Ancestral King ไม่ใช่เลือดของ Ancestral King ในกรณีนั้นผลกระทบจะแย่ลงมากมิฉะนั้นผู้ประมูลคงโฆษณาไปนานแล้ว เมื่อคิดต่อไปก็เป็นความจริง ด้วยแก่นแท้ของเลือดที่หายากแม้แต่ราชาแห่งสวรรค์ก็ไม่สามารถมีได้มากมาย มันเป็นแก่นแท้ที่เข้มข้นของราชาสวรรค์ นอกจากนี้ราชาแห่งสวรรค์จะขายส่วนหนึ่งของร่างกายของเขาหรือไม่ ถ้าเขาต้องการเงินเขาจะสามารถได้รับจำนวนนับไม่ถ้วนอย่างง่ายดาย ดังนั้นจึงเป็นที่แน่ชัดว่าเลือดของ Ancestral King ไม่ได้ถูกประทานโดย Ancestral King โดยสมัครใจมันต้องเกิดการรั่วไหลในการต่อสู้ครั้งใหญ่ และมีคนบังเอิญไปหยิบมันขึ้นมา หรือไม่ก็เป็นราชาบรรพชนที่ตายไปแล้ว และมีคนเก็บมันจากศพของเขา หากไม่พูดถึงคุณหยวนและระดับพระราชวังอมตะคนอื่นๆ แม้แต่หัวใจของชนชั้นสูงต้นกำเนิดจากน้อยไปมากทั้งสองนั้นก็ยังเต้นรัวอย่างบ้าคลั่ง ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการครอบครองมันไว้เป็นของตัวเอง อย่างไรก็ตามยังมีเวลาอีกมากและมีเวลาอีกไม่กี่วันก่อนที่การประมูลจะเริ่มขึ้น ดังนั้นทุกคนจึงตัดสินใจอยู่ที่นี่ต่ออีก 2-3 วัน แล้วออกเดินทางอีกครั้งหลังจากการประมูลสิ้นสุดลองอ ทุกคนถูกอัมปอไม้หันอากาศไม้โทนออย่างกระตือรือร้น พวกเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะได้เลือด Ancestral King ขวดนี้และทำบัญชีความมั่งคั่งส่วนตัวของพวกเขาอย่างเงียบๆเพื่อดูว่ามันเพียงพอที่จะซื้อเลือด Ancestral King ส่วนนี้หรือไม่ เมื่อเห็นว่ามีกี่คนที่มาที่นี่ เห็นได้ชัดว่าเลือดของ Ancestral King ขวดนี้มีค่ามาก เพียงใดถึงเวลานั้นการแข่งขันจะเข้มข้นมากอย่างแน่นอน เหลือเวลาอีกเพียง 7 วันก็จะถึงวันประมูล ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้พักผ่อนหลายวันและออกเดินทางมาถึงสถานที่ประมูล ความปรารถนาของคุณยูอันนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดแม้ว่าเขาจะเป็นราชันดาราและแทบจะไม่มีอุปสรรคในความก้าวหน้าของการฝึกฝนของเขา เขาก็ยังจำเป็นต้องสะสมพลังให้เพียงพอทุกครั้งที่เขาทะลวงผ่าน ตอนนี้เขาต้องใช้เวลานานมากในการสะสมพลังให้เพียงพอเพื่อที่เขาจะได้สะสมพลังให้เพียงพอสำหรับการระเบิดในเวลาอันสั้น และรีบเร่งไปยังความลับที่ 11 ในจังหวะเดียว ขวดเลือด Ancestral King จะช่วยให้เขาทำตามขั้นตอนนี้ได้อย่างแน่นอน ยูยูอันมองไปที่ลิ่งฮันอย่างสงบเสงี่ยมเขาต้องการก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเท่านั้นและเขาจะจัดการกับหลิงฮันเขาจะทำให้เขาขายหน้าในที่สาธารณะจากนั้นก็ฆ่าเขาอย่างลับๆในภายหลังกำจัดผู้ชายคนนี้ที่ทำให้เขาอับอายครั้งแล้วครั้งเล่า WU ยาและเอกุนเฟงไม่เต็มใจที่จะยอมรับความอ่อนแอเช่นกันพวกเขายังห่างไกลจากความลับที่ 11แต่ด้วยความช่วยเหลือของขวดเลือด Ancestral King พวกเขาจะสามารถมองเห็นความหวังได้อย่างแน่นอน คนอื่นๆก็ไล่เลี่ยกัน แม้แต่ดวงตาของยูอันและฉีชวงก็เปล่งประกาย หากพวกเขามีเลือดของ Ancestral King ในปริมาณมาก ใครจะรู้พวกเขาอาจจะสามารถฝ่าฟันและกลายเป็น Ancestral King ได้ แม้ว่าความหวังนี้จะเล็กน้อยอย่างน่าสมเพช แต่พวกเขาก็ยังตัดสินใจที่จะได้รับเลือดของ Ancestral King ขวดนี้แม้ว่านั่นจะหมายถึงการสูญเสียทรัพย์สมบัติทั้งหมดของพวกเขาก็ตาม หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงสถานที่ประมูล ว้าวแม้ว่าพวกเขาจะจงใจขยายสถานที่ประมูลเพื่อเห็นแก่สายเลือดของ Ancestral King โดยมีทางเข้าทั้งหมด4ทางแต่ก็ยังมีผู้คนต่อแถวยาวอยู่ข้างนอกใครจะรู้ว่ามีกี่คนที่โหยหาเลือดอันมีค่าขวดนี้ การแสดงออกของคนเช่นยูยูอันและกลุ่มของเขาไม่ค่อยดีนักพวกเขามีทรัพย์สมบัติจำกัดพวกเขามีเพียง Star Stone จำนวนหนึ่งเพื่อช่วยในการฝึกฝนและยาจากสวรรค์หนึ่งหรือสองตัวเพื่อช่วยในการฝ่าฟันหรือช่วยชีวิตพวกเขาในเวลาอันสั้น แต่แน่นอนว่าไม่สามารถเป็นสมุนไพรที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นระดับของ Celestial King Tier ได้ แต่คนอื่นๆก็เตรียมพร้อมดังนั้นจะเอาชนะคนเหล่านี้ได้ง่ายๆได้อย่างไร ก่อนหน้านี้หลิงฮันได้ฆ่าบรรพกษัตริย์กว่า100องค์ด้วยเล่ห์เหลี่ยมในเขตกลางดังนั้นเขาจึงครอบครองความมั่งคั่งที่น่าอัศจรรย์โดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้สนใจเลือดของ Ancestral King มากนักเพราะแม้ว่าจะมี Ancestral King บางตัวที่เขาฆ่าอย่างโหดเหี้ยมในเวลานั้นแต่ก็ยังมี Ancestral King จำนวนมากที่ร่างกายยังคงไม่ได้รับบาดเจ็บจากนั้นเขาก็เก็บพวกมันไว้ในหอคอยดำถ้าเขาต้องการเลือดของ Ancestral King ก็จะมีจำนวนมาก ในความเป็นจริงเขามีเลือดของ Ancestral King จำนวนมากเช่นกัน แต่ถ้าเขาใช้เลือดของ Ancestral King โดยตรงผลลัพธ์เดียวที่เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเมื่อเขาดื่มเข้าไปก็คือความตาย มีพลังที่บรรจุอยู่ภายในมากเกินไปและความตั้งใจในการต่อสู้ก็แข็งแกร่งเกินไปมันไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถทนได้เลย ถ้าเขาต้องการที่จะกินมันเขาต้องขอความช่วยเหลือจากชนชั้นสูงเพื่อช่วยปรับแต่งสารอันตรายที่บรรจุอยู่ภายในมิฉะนั้นก็จะเป็นเพียงการเกี้ยวพาราสีกับความตาย ความจริงที่ว่าเลือดของ Ancestral King สามารถขายได้หมายความว่าสารอันตรายภายในควรได้รับการขัดเกลาแล้วและสามารถนำมาใช้ได้โดยตรง สิ่งที่หลิงฮันสนใจก็คือเทคนิคการขัดเกลานี้ ถ้าเขาสามารถเรียนรู้ได้นั่นก็เท่ากับว่าเขาได้รับสมุนไพรระดับ Great Celestial King ในปริมาณที่น่าอัศจรรย์ เขาแยกตัวออกจากกลุ่มด้วยข้ออ้าง และไม่มีผู้หญิง3คนติดตามเขาด้วยซ้ำ แต่เขาพบมุมที่ห่างไกลและทำการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของเขา เขากลายเป็นสมาชิกของ Angel Race และออร่าของเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกัน อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ฝึกฝนกฎแห่งแสงและนั่นจะถูกเปิดเผยทันทีที่เขาเริ่มการต่อสู้ เผ่าพันธุ์เทวดาสามารถใช้กฎแห่งแสงได้ตามธรรมชาติ แม้ว่าเป้าหมายหลักของพวกเขาจะไม่ใช่กฎประเภทนี้ พวกเขายังคงใช้กฎนี้โดยไม่รู้ตัวเมื่อพวกเขาต่อสู้ เขาเข้าแถวและเข้าไปจากนั้นส่งข้อความไปยังเจ้าหน้าที่ของโรงประมูล คุณบอกว่าคุณมีของล้ำค่าอย่างเหลือเชื่อที่จะขาย ไม่นานก็มีผู้อาวุโสคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาเป็นชนชั้นสูงลำดับที่ 8 ของดอกบัวซึ่งเป็นสมาชิกของเผ่าเทวดาด้วย แต่สีเทาเข้มได้ปรากฏขึ้นที่ปลายปีกขนนกของเขาแล้ว นี่เป็นเพราะเขามีประสบการณ์กับความทุกข์ยากของอิมมอร์ทัลมากเกินไป และนั่นก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเขาแล้ว อีก 2-3 รอบเขาไม่ควรยืนอยู่ที่นี่อีกต่อไป แต่เขาจะมีฝีที่ศีรษะและมีหนองไหลออกมาจากใต้เท้าของเขา และอาจตายได้ทุกเมื่อหลิงฮันบยักหน้าในตอนแรกคนที่รับใช้เขาเป็นเพียงคนงานระดับล่าง แต่เมื่อเขาแสดงระดับการบ่มเพาะของเขา และบอกว่าเขามีบางสิ่งที่สำคัญที่จะต้องนำไปประมูล มันก็กลายเป็นผู้อาวุโสคนนี้ที่มารับใช้เขา มันคืออะไร ผู้เฒ่าถาม หลิงฮันหยิบขวดหยกออกมาและวางไว้บนโต๊ะ ผู้อาวุโสหยิบมันขึ้นมา และกำลังจะเปิดเมื่อเขาได้ยินหลิงฮันพูดว่า ระวัง เขาไม่ใส่ใจเป็นไปได้ไหมว่ามีสัตว์ดุร้ายอยู่ภายใน เมื่อเขาเปิดขวดออกออร่าแห่งการฆาตกรรมที่อธิบายไม่ได้ก็พุ่งออกมาทันที และมือของเขาก็สั่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ทันใดนั้นขวดก็ตกลงบนพื้น หลิงฮันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วป่าเขาจับขอวอดอ ก่อนหน้านี้เขาได้เล่นซอกับศพของ Ancestral King แม้ว่าเขาจะยังไม่สามารถสัมผัสโดยตรงกับร่างของ Ancestral King ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรตราบใดที่มีขวดอยู่ระหว่างพวกเขาตราบใดที่ฝาขวดไม่ได้หันเข้าหาเขาโดยตรงอ เคยเป็น หลิงฮันวางขวดลงบนโต๊ะจากนั้นยิ้มจางๆ ผู้อาวุโสอดไม่ได้ที่จะดูเขินอาย หลิงฮันเตือนเขาล่วงหน้าอย่างชัดเจน แต่เขาก็ยังเกือบจะทำขวดหล่นใครจะรู้ว่าความสูญเสียครั้งใหญ่จะส่งผลเช่นไรหากได้รับความเสียหายจากการตอกอ นี่คือ เขาดูตกตะลึงเขาเพียงแค่ต้องตรวจสอบออร่าที่รุนแรงนั้น และเขาก็รู้ว่าสารในขวดนั้นไม่ธรรมดา เขามองไปที่ขวดอีกครั้งและสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที ในฐานะมืออาชีพเขาเข้าสู่โหมดการทำงานทันทีและละทิ้งความอับอายก่อนหน้านี้ เลือดบรรพกษัตริย์เขาหน้าซีดด้วยความตกใจจากนั้นสีหน้าของเขาก็แปลกไป พวกเขาได้รับเลือดของ Ancestral King เพียงบางส่วนหลังจากผ่านความยากลำบากมามากและตอนนี้มีขวดอีกขวดปรากฏขึ้นในกรณีนี้นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเกินไปเหรอ อย่างไรก็ตามมันยังไม่ได้รับการขัดเกลาเขาขมวดคิ้วซึ่งจะส่งผลต่อราคาประมูล